สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกรรณิกา กรึมกระโทกนะคะ โปรแกรมวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ 2 ห้อง 3 ค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ทักษะ 5C สำหรับการปฏิรูปการเรียนรู้นะคะ มีเป้าหมายก็คือเพื่อพัฒนาคุณภาพงานตามแนวปฏิรูปการเรียนรู้และปฏิบัติการสอนค่ะ C3 นะคะ หรือ CI นะคะ ย่อมาจาก Classroom Innovation Implementation นะคะ ก็คือทักษะในการใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนนะคะ ก็เป็นการพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สติปัญญา สังคม ร่างกาย และการเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือ มี นวัตกรรมการเรียนรู้สำหรับครูในยุคสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะ จะมีจำนวนที่หลากหลาย แต่ในที่นี้เราจะขอยกเพียง 3จำนวนนะคะ ก็คือ SIPA Model 2 หมวก 6 ใบ และ 3 วิธี Storyline นะคะ ค่ะ SIPA Model ก็คือรูปแบบที่เป็นแนวคิด เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ ซึ่ง C จะย่อมาจาก Construct คือการเรียนรู้ ตามแนวคิดของ Constructivism นะคะ เป็นการเรียนรู้ที่ช่วยให้ผู้เรียนมีโอกาสสร้างความรู้ด้วยตนเองค่ะ I นะคะ I ย่อมาจาก Interaction นะคะ คือ การปฏิรูปการเรียนรู้ กับผู้อื่นหรือการปฏิรูปการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนนะคะ ค่ะ P นะคะจะย่อมาจาก Physical นะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายหรือการทำกิจกรรมในชั้นเรียนค่ะ P อีกตัวนะคะก็จะย่อมาจาก Process Learning นะคะ ก็คือการเรียนรู้กระบวนการต่างๆ เช่นการแสวงหาความรู้ กระบวนการคิดนะคะ และ A ตัวสุดท้ายก็คือ Application นะคะ คือการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้นะคะ ค่ะ ทฤษฎีที่2นะคะก็คือหมวก6ใบนะคะ เดอโบโนนะคะได้พัฒนา แนวเทคนิคการคิดโดยใช้หมวก6ใบก็คือการแสดงวัตถุประสงค์ มีวัตถุประสงค์หลักก็คือ2ประการคือ 1 เพื่อทำให้ผู้เรียนเกิดการคิดที่ง่ายขึ้น 2 เพื่อทำให้ผู้คิดสามารถเริ่มและเลิกคิดได้นะคะ โดยกำหนดสีไว้ดังนี้นะคะค่ะ สีขาวนะคะจะให้ความหมายถึงข้อเท็จจริง ตัวเลข และข้อมูลข่าวสาร สีแดงนะคะ ให้ความหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ไร้เหตุผล รู้เท่าไม่ถึงการ สีดำนะคะ คือสิ่งที่ไม่ดี คิดในด้านลบนะคะ สีเหลืองคิดในด้านบวก คิดสร้างสรรค์ สีเขียวนะคะ เป็นความคิดที่แปลกใหม่ การเคลื่อนไหวเป็นการกระตุ้นนะคะ และสีสุดท้ายคือสีน้ำเงินนะคะ เป็นการทำให้ใจเย็นและควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ ค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะก็คือวิธี Storyline นะคะ คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ โดยจะมีการผูกเรื่องแต่ละตอนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะประกอบด้วย 4 องค์ประกอบหลักก็คือ 1 ฉาก 2 ตัวละคร 3 การดำเนินชีวิต และ 4 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่จะต้องแก้ไขนะคะ ซึ่งจะเน้นในเรื่อง 1 เน้นให้ผู้เรียนสร้างความรู้ใหม่ด้วยตนเอง 2 เน้นผู้เรียนตามสภาพจริง 3 เน้นการปฏิรูปแบบ Storyline นะคะ และ 4. การใช้กิจกรรมเป็นหลักนะคะ ค่ะ และวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ